สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่อันใหญ่หลวงให้ไปเอาใบตองค่ะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะคะ มีงานที่สำนักงานนะคะ เราก็ได้รับมอบหมายหน้าที่อันใหญ่หลวงนั่นก็คือบ้านเราอยู่แถบบ้านนอกนั่นเองนะคะ จึงได้รับมอบหมายให้มาหาใบตองค่ะ ใบตองยามนี้พี่น้องจ้า ใบตองเจ้าเมืองโลดจ้า ใบตองบ่มีเลยจ้า เฮาก็ทำการไปหาไม้มาจ้า แม่บอกว่าหาไม้อยู่แถวแถวนั่นละ เราได้ไม้มาแล้วเราก็เอามาหมุนใส่กับเกลียว เกลียวข้าวนะคะ เคียวน่ะ หมุนเข้าไปเลยค่ะ มียางรัดเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็หมุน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 ไปเลยค่ะ ในระหว่างที่หมุนอยู่นั่น เราก็คิดว่ามันจะแน่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็หาตองค่ะ หาก้านตอง ก้านตองสวยๆนะคะ แต่มันไม่มีก้านสวยเลยค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง สังเกตจากสีใบตองเลยค่ะทุกคน ไม่มีสีเขียวเลย มีแต่สีเหลืองกับสีเทา ตองตายหมดแล้วค่ะทุกคน กว่าจะหามาได้ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนหน้าหมุนหลังค่ะทุกคน โอ้ย เหนื่อยมาก ดูนี่ค่ะ เคียวหลุดค่ะ <laughs> เกี่ยวยังไงให้เคียวหลุดได้นะคะ <laughs> สุดยอดนะคะ ไปตามหาเคียวมาแล้วค่ะทุกคน เอามาใส่ไม้เหมือนเดิมค่ะ ทำการแก้มัดออก แล้วก็จะเอาเคียวใส่เหมือนเดิม วันนี้ทำไมมันทุลักทุเลอย่างนี้เนี่ย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วด้วย เดี๋ยวก็มืดแล้วค่ะทุกคน กว่าจะได้ใบตองมาดูสิใบตอง ต้นหนึ่งไม่เหลือสามก้านแล้วค่ะ มันเหลือแค่สองก้านแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าตองมันไปไหนหมดนะคะ พ่อต้องว่าแน่เลยเรามาขโมยตองคุณพ่อเนี่ย ต้นหนึ่งเหลือแค่สองก้านสามก้านนะคะทุกคน เพราะเนื่องจากวันหน้าแล้งเนาะ มันก็เลยไม่มีใบตอง พ่อสงสัยพ่อตัดทิ้ง <laughs> เราก็เลยมาขโมยเอาตองคุณพ่อนะคะ วันนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดเตรียมต่อเลย นั่นก็คือเอาใบมาเรียงเรียงกันค่ะ แล้วเราก็จะหั่นมันลงมา ทำการหาเกลียวเหมือนเดิม เคียวเกี่ยวเนี่ย มันเป็นได้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย เมื่อกี้มัดไป ตอนนี้แก้มัดค่ะ แก้มัดเสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาเชาะเชาะเชาะเลย ใบตองนะนี่ แต่มันรู้สึกว่ามันแตกมากเลยค่ะ ตองไม่เป็นแผ่นเลยค่ะทุกคน ดูสิลมแรง ทำให้ตองเราแตกนะคะ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันน่าจะพอแหละ พี่ๆบอกว่าเอาไปแค่สัก 20 ชุดนะคะ เอาไป 20 แผ่นแล้วก็เผื่อไปเยอะๆไปเลยค่ะ เผื่อไปเยอะๆ เดี๋ยวมันจะใช้ไม่พอนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไม่ใช้ได้ แล้วก็เอาไปเผื่อพี่เขาเลยนะคะ ดูสิคะตอง มันไม่เป็นแผ่นเลย มันแตกแบบแตกเยอะมากอะค่ะ เพราะว่าลมมันแรงแน่เลย แล้วเราก็ปาดไม่เป็นด้วยสิ ไม่รู้ว่าเขาหั่นยังไง เขาชอยังไง เหงื่อก็ไหลค่ะทุกคน ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากๆเลยค่ะ หน้าร้อนอะไรจะร้อนขนาดนี้ ดูสิ ดูหน้านาง <laughs> การทำงานอย่างขมักเขม้น เป็นการเป็นงาน ชุดก็ยังไม่เปลี่ยนค่ะ จากขับมาแล้วก็ไปเลยค่ะ เหงื่อก็ไหลท่วมตัวไปหมดแล้วค่ะทุกคน รู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะร้อนเพิ่มขึ้นอีกมากแค่ไหนเนี่ย อยากถามพระอาทิตย์จังเลย พระอาทิตย์จะกินน้ำแข็งใสสัก 3 ถ้วยไหมคะ จะซื้อไปให้ฟรีๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ขา วันนี้มันร้อนมากเหลือเกิน กินน้ำแข็งใสไหมคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใส่ถุงกลับบ้านค่ะ เก็บของเก็บของนะคะ เก็บทุกอย่างนะคะ แล้วก็กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านเสร็จแล้วหิวน้ำค่ะทุกคน แม่บอกว่ามันได้เยอะไหม ก็เลยบอกว่าได้เยอะค่ะ เราได้มะนาวกลับมาด้วย 3-4 ลูกนะคะ มะนาวมันร่วงลงมาจากต้นนะคะ ช่วงนี้มะนาวก็ขายดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เอาถ้วยมาลองดูค่ะว่ามันจะใส่ได้ไหม พี่เขาบอกว่าเอาประมาณไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะ เราก็เอาถ้วยใบเล็กๆเนี่ยมาลองเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัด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 ไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปกี่แผ่นแต่นับไปก่อน 20 ขึ้นก็แล้วกัน โอ้โห เป็นไงล่ะ วันนี้ <laughs> รับบทหนัก ไม่ใช่ว่ามันหนักใบตองนะคะ มันหนักที่มันร้อนค่ะทุกคน ร้อนมากๆเลยค่ะ ตัดไปก็บ่นไป ทำไมวันนี้มันร้อนจัง สังเกตแบบเช็ดเหงื่อ เช็ดแล้วเช็ดอีกนะคะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราได้ใบตองเสร็จแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะเอาไปที่สำนักงานกันนะคะ พรุ่งนี้จะมีการต้อนรับแขกนะคะ แขกผู้มาเยือนนั่นก็คือ ทหารจากกรมข่าวค่ะ รอดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง ขนมจะสวยมากไหมนะคะ ใบตองเราก็จะเอาไปลองนะคะ